ถึงแล้วครับซานต้า
สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะคะ เราก็ว่างกันเนาะก็เลยมากางเต็นท์กันอีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะเรามากางเต็นท์กันในกรุงเทพนะคะ คือเป็นลานกางเต็นท์แห่งเดียวที่มีที่กรุงเทพนะคะ ก็คือ Bangkok Backyard นั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะอยู่ตรงคลองสามวานะคะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของบึงไมตรีจิตนั่นเองนะคะ ก็เป็นบึงที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะลองมากางเต็นท์เป็นมือใหม่หรือว่าไม่เคยแบบไปกางเต็นท์ที่ไกลๆอยากจะมาลองใกล้ๆก็มาลองกันที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าอย่างวันนี้ที่เรา มากันตอนช่วงสงกรานต์ใช่ไหมก็แดดจะร้อนมากๆนะคะ ก็เลยจองแลน01ไว้นะคะ คือแลน01แลน02เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ร่มตลอดทั้งวันนะคะ ในดูข้างหลัง ก็จะมีต้นไม่แน่ใจว่าเป็นต้นมะขามหรือเปล่า เขาจะมีความแบบใหญ่มาก แล้วก็มีร่มไม้ทั้งวันนะคะ ตรงแลน01เนี่ยจะเป็นลานที่ สามารถเอารถมาเทียบแล้วก็ขนของลงแล้วจอดรถไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะสะดวกมากๆนะคะ คือเราสามารถแบบ สมมุติเป็นรถตู้หรือรถอะไรที่มีออนนิ่งนะคะ ก็คือมาจอดเทียบแล้วก็สามารถเอาออนนิ่งกางออนนิ่งแล้วก็ อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับแลน01นะคะ ลองเข้าไปดูแผนผังก่อนก็ได้นะคะ ว่าลองสอบถามเข้าไปดูว่าตรงจุดไหนแบบเราอยากได้วิวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนได้นะคะ แต่ของเราก็เน้นร่มๆนะ เพราะว่าซานต้ามาด้วยนะคะ นี่แลน01จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ อยู่ใกล้ห้องน้ำนิดนึง คือแบบสมมุติใครชอบปวดฉี่หรืออะไรบ่อยๆ ก็คือสามารถเข้าห้องน้ำหรือว่ามีตรงส่วน Facility ส่วนกลางเนี่ย ก็จะอยู่ใกล้ตรงแลน01นะคะ แลน01แลน02 03 อะไรพวกนี้ก็จะใกล้ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆที่เป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ย ก็จะเป็นล็อกที่ไกลกว่านะคะ ตอนนี้ถ้าอยู่กลางแดดเลยอะอุณหภูมิ 37 องศา แต่ว่า อยู่ใต้ร่มไม้ก็ยังอยู่ได้ ไปขนของกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนรถแล้วก็ขนของกันค่ะ ของวันนี้เต็มเช่นเคยครับ ใช่ไหมซานต้า เติมน้ำเย็นให้หมาหน่อย หมาร้อน ร้อนใช่ไหมครับลูก เดี๋ยวแม่เอาพัดลมมาให้นะ เดี๋ยวเราจะไปเบิกพัดลม มาจากส่วนกลางก่อนนะคะ เพื่อมาเปิดให้ซานต้า ที่นี่นะคะมี Facility ต่างๆเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ อ่ะ อันดับแรกใครลืมขนม ลืมน้ำก็มาตรงนี้ได้นะคะ มีตู้ กดของกินอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไมโครเวฟ แล้วก็กาต้มน้ำนะคะ แล้วก็มีส่วนของน้ำกรองก็มีนะคะ เราอาจจะไม่ต้องเอาน้ำมาเองก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ที่ชอบมากไฮไลท์ก็คือมีพัดลมจ้าตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะต้องเอาไปให้ซานต้าซะหน่อยนะจ๊ะ ในส่วนของพัดลมเนี่ยก็คือได้เต็นท์ละ1เครื่องนะคะ มาทางขวานี้ก็จะมีเป็น จุดล้างจานนะคะ 5 หัวก๊อก มี ที่พักจานอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่นี่ มีน้ำแข็งให้ด้วยนะ สามารถมาตักได้เรื่อยๆเลย ก็ไม่ต้องเตรียมมาเอง เดี๋ยวเอา พัดลมให้ซานต้าก่อน ไปเลยจ้า ที่นี่มีรถเข็นให้บริการด้วยนะคะ ก็มาเอารถเข็นได้ตรงนี้นะคะ เปิดพัดลมให้คุณชายต้าแล้วครับ ขนปิวครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องไปเอาพัดลมตัวใหญ่มาให้ซานต้าก่อนนะคะ กันร้อน แล้วก็มีน้ำเย็นให้ตลอด ซานต้าขนปิวเลย ชิลอยู่คนเดียวเลยนะซานต้า เดี๋ยวระหว่างที่พ่อซานต้ากางเต็นท์นะคะ เราก็จะพาไปดูในส่วนของ ลานแต่ละอันนะคะ อย่างตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็คือลานแลน02นะคะ นี่ก็จะได้ส่วนของร่มเงา ที่นี่จะมีร่มเงาแค่2ลานเท่านั้นนะคะ เน้นก็คือแลน01แลน02นะคะ อันนี้ก็แลน02เนาะ ก็จะอยู่ใต้ต้นไม้อย่างนี้ พื้นที่กลางก็จะกว้างกว่าแลน01นะคะ แค่ไม่ได้เอารถมาเทียบได้เนาะ เดินมาตรงนี้จะเป็นแลน03แลน03ตรงนี้ร้อนแล้ว แต่ว่าข้อดีก็คือว่ามีระเบียงด้วยนะคะ ยื่น เข้าไปในน้ำเนาะ อันเนี้ยลานเนี้ยก็จะเหมาะแบบ 4-6 คนนะคะ แต่ว่าแลน03อย่างเงี้ยก็คือมากับเพื่อนๆได้นะคะ ก็ยังมีส่วนของสนามหญ้าตรงนี้ที่หันกลับมาก็จะ มีพื้นที่อีกนะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้นี่กว้างมากเลยนะคะ กางกัน 2-3 เต็นท์ได้เลยนะแลน04ก็ จะแคบลงมานิดนึง เพราะไม่ได้มีระเบียงยื่นไปในน้ำเนาะ มีร่มไม้นิดนึงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้แลน05ตรงนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งซ้ายของต้นไม้ต้นนี้ที่แบบกางได้เยอะหน่อยนะคะ ถัดมาเป็นแลน06แลน06นี่ก็จะคล้ายๆแลน03แต่ว่า ตัวระเบียงเนี่ยจะใหญ่ไม่เท่านะคะ คือตัวแลน06เนี่ยก็จะได้ ในส่วนของระเบียงเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดู ตัวระเบียงเนี่ยน่าจะกางเต็นท์ได้ แค่เต็นท์เดียวนะ ถ้าใครอยากกางแบบชอบกางบนระเบียงอย่างนี้นะ จะเป็นบึงโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าก็น่าจะพอเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะตรงเนี้ย น่าจะกางได้แบบ2เต็นท์อะไรอย่างนี้เนาะ แบบตรงระเบียงเต็นท์หนึ่งตรงสนามหญ้าเต็นท์หนึ่งสบายๆ อันนี้จะเป็น Sunset 01 อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลานบริเวณนี้นะคะ อยู่ริมขวาเนาะ แล้วก็มี ร่มไม้เล็กน้อยนะคะ Sunset 02 นะคะ Sunset 02 ก็ค่อนข้างจะเกือบๆกลาง แต่ไม่มีร่มไม้เลยนะ ตรงนี้ แล้วก็ถัดมา ลาน Sunset 03 จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ วิวก็จะประมาณนี้นะคะ มีต้นไม้ทางด้านซ้าย ต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ ลาน Sunset 4 เนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายมือสุดของตัวลาน Bangkok Backyard นะคะ เหมือนเป็นมุมตัว L อ่ะ ก็จะได้วิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวิวแบบตรงข้ามนะคะ เป็นวิวแบบต้นไม้สวยๆ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซน Forest นะคะ Forest จริงๆ ก็จะเป็นจุดที่มีต้นไม้หลายๆต้นนะคะ แต่ว่าต้นไม้เขาจะเป็นไม้ล้อมเนาะ อาจจะยังไม่โตดีเท่าไหร่ อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวลาน Bangkok Backyard นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้วิว คือไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยอะวิวเนี้ย ถ้าใครอยากได้มุมประมาณเนี้ยก็มาจองตรง Forest ได้นะคะ แล้วก็อย่างตรงนี้นะคะเป็น Forest 02 นะคะ ก็จะมีความร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าเป็นลานโล่งที่กางเต็นท์กางทาร์ปอะไรได้พื้นที่กว้างใหญ่นิดนึงนะคะ กว้างใหญ่กว่า Forest 01 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว deck ที่เป็นโซน deck ต่างๆนะคะ เหมือนเป็น พื้นไม้ที่ยกระดับขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มาอยากจะกางเต็นท์แบบไม่ใช่บนดินอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่บนดินบนหญ้าก็จะเป็นโซนระเบียงอะไรอย่างงี้เนาะแบบมันก็จะเก๋ๆไปอีกแบบนึงแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นเต็นท์ขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็น deck size S เนาะถัดมาก็จะเป็น deck size L deck size L นี่ใหญ่เลยนะคะ เมื่อกี้มี deck S deck L ไปแล้วนะคะไซส์ M ก็ต้องมีนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดกลางเนาะโอเคถ้าใครสนใจก็ลองมา ดูได้นะคะหรือว่าลองติดต่อไปทาง Bangkok Backyard แล้วก็ขอเขาดูผังก่อนได้นะคะทาง staff นะคะเขาก็จะให้คำแนะนำได้นะคะมาเพิ่มเติมในส่วนของ car camp กันนะคะ car camp นะคะตอนนี้ก็คือ4ล็อกนะ เรียกได้ว่า4ล็อก ก็คือ car camp 01ถึง04นะคะตรงจุดนี้ใกล้ๆก็จะเป็น04แล้วก็ไล่03 02 01ไปเรื่อยๆนะคะทุกจุดนะคะก็จะมีบริเวณต่อปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงได้นะคะจะเป็นตู้ไฟแบบนี้นะคะ จะมีทุกลานเลยนะคะก็ไม่ต้องห่วง โอเคค่ะมาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะห้องน้ำนี่จะแบ่งเป็น ผู้ชายอยู่ทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ผู้หญิงอยู่ทางด้านขวา ทางซ้ายมืออันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า2ก๊อกนะคะแล้วก็มี hand soap ให้ด้วยของห้องน้ำหญิงนะคะจะมีอยู่4ห้องด้วยกันนะคะจะเป็นลักษณะห้องสุขารวมกับห้องอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็ด้านในจะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนมีที่วางของมีราวสำหรับแขวนเสื้อผ้าแขวนผ้าเช็ดตัวได้เลยนะคะที่นี่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะไม่ต้องห่วงตอนหน้าหนาวมีในส่วนของแชมพูสบู่ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ห่วงเรื่องความไฮยีนก็มีเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะทำความสะอาดโถก่อนที่จะใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ของห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะอีกจุดหนึ่งของร้านนี้ที่ชอบนะคะก็คือมีการแยกขยะด้วยนะคะมีแคมป์สตูดิโอด้วยนะคะเราก็ซื้อของจากที่นี่บ่อยนะแคมป์สตูดิโอแต่จะเป็นในโซนแบบเล็กๆเนาะเป็นเหมือนกับโชว์รูมเล็กๆนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์นั่นนู่นนี่ให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ โอ้ซานต้า กินน้ำแข็งเยอะเลย เปรมปรีมากที่นี่น้ำแข็งมีให้กินตลอดเลย ตอนนี้นะคะอุณหภูมิ 38 องศานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ใต้ร่มไม้ก็ไม่ได้ถึงขั้น 38 นะ เนี่ยลมแรงมาก นี่ซานต้าไม่ได้อยู่ใต้พัดลมนะ ลมที่เห็นก็คือลมธรรมชาตินะคะ ซึ่งลมแรงมากตรงเนี้ย กลัวเต็นท์จะปลิว อยากกินขนมไหม อยากกินขนมไหมคะ อันนี้นะคะเป็นขนมที่เป็นของน้องหมานะคะ เป็น Freeze Dry Crocodile Meat นะคะ เป็นเนื้อจระเข้ อบแห้งนะคะ อันนี้ของยี่ห้อ Deserve นะคะ นี่ซานต้าเคยกินแล้วซานต้าชอบมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยเขาจะสำหรับน้องหมาแล้วก็น้องแมวได้ด้วยนะ อันนี้มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของเป็น single protein นะคะ เรื่องเกี่ยวกับ การไม่แพ้โปรตีนคือขนมบางชนิดหรืออาหารบางชนิดอาจจะผสมโปรตีนแบบหลายๆชนิดรวมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งน้องหมาน้องแมวบางตัวอาจจะแพ้อะไรบางอย่าง เช่นแพ้ไก่แพ้อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เราก็จะรู้เลยว่าแบบเป็นแค่ตัวเนื้อจระเข้เพียวๆอย่างเดียวเลยนะคะ ตัว freeze dry เนื้อจระเข้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมน้องหมาที่มาในถุงแบบซีลสูญญากาศนะคะ แล้วก็เนื้อจะมีลักษณะเป็นแบบเบาๆ เพราะว่ามันเป็นการ freeze dry มานะคะ เนี่ยเนื้อก็จะแบบชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีความแบบเบาๆมากๆเลยนะคะ โอ้โห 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 คือไม่ไหวแล้วหมาไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้าไม่ไหวแล้วจ้า โอเค อันนี้ก็เลยพกมาแคมป์ด้วยนะคะ เพราะว่าซานต้าชอบกินมาก แล้วก็เนี่ยพอแบบได้ขนมได้รางวัลก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น นางก็จะ enjoy happy นี่นะคะ เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้ว เย่ วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มด้วยนะคะ นี่ที่เห็น นี่เป็น tarp ตัวใหม่ของ DOD นะคะ ชื่อ Beetle Tarp นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้กับ One Touch Tent ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวแยกนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูลิงก์ได้นะคะ ตอนช่วงประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ย ร้อนมาก จะบอกว่าไม่ร้อนก็โกหกแน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้ช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4โมงนะคะ อากาศมันยังร้อนอยู่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะรอให้แบบพระอาทิตย์ใกล้ๆตกดินกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาซานต้าแบบไปเดินแบบริมน้ำอะไรอย่างนี้อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันอากาศมันก็ยังร้อนอยู่นะ แต่ว่าที่เนี่ยลมแบบมีตลอดนะคะ จริงๆอะอุณหภูมิอะสูงนะ แต่ว่ามีลมมาช่วยตลอด แล้วเรากางเต็นท์แบบ ให้ลมมันผ่านทางเต็นท์ด้วยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันร้อนมาก ก็เลยกางมาทางนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะกินอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ ก็มื้อนี้นะคะ เรามาทำอาหารที่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากก็คือ มาม่านั่นเองนะคะ เนื่องด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนาะแล้วก็กะว่าวันนี้น่าจะอากาศร้อน เราก็ไม่ได้อยากทำอะไรแบบ เยอะมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เปิดเตากันเลย เสร็จแล้ว ย้ายกันมากินริมบึงแต่ว่าแสงแดด แผดเผามากตอนนี้
สุดยอดมากนี่
คือ 5 โมงยัง
5 โมงนี่
ร้อนมาก
37 องศาเลยนะ
แต่ถือว่าตรงเราก็คือร่มมากแล้ว
ร้อนมากเลยอ่ะวันนี้ ใช่
ก็คือ
ก็ได้ มาม่า
อาหารญี่ปุ่นสุดหรู
มาม่ากับท็อปปิ้งต่างๆนานา
ท็อปปิ้งต่างๆตากเลย ทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พาซานต้ามาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าแดดร่มลมตกแล้วนะคะ แต่ใครที่พาน้องหมามานะคะ ก็อย่าลืมพก ตัวนี่ถุงเก็บอึมาด้วยนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำเย็นอย่าลืมนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก นะซานต้ากินน้ำ สดชื่น สดชื่น อันนี้กำลังจะให้ข้าวซานต้าแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นอกจากข้าวแล้วเราก็พกนี่เลย อันนี้จะเป็น Fish Oil นะคะ ก็คือเป็น Salmon Oil นะคะ ของยี่ห้อ Deserve นะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยเราเพิ่งให้ซานต้ากินมาสักพักหนึ่งนะคะ ซานต้าชอบมาก คือเป็นท็อปปิ้งเสริมให้เขานะคะ จะบอกว่าอันนี้มันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับขนกับผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยพวกระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องข้อต่อเรื่องหัวใจอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจลองไปดูใน Facebook ของเขาได้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เนี่ย product อันนี้จะสามารถกินได้ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของแบบบางตัวอาจจะแบบเบื่ออาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงตัวเนี้ยก็คือสามารถเป็นช่วยเรื่องท็อปปิ้งได้เหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นของเขาอะจะบอกว่าหอมมาก ซานต้าชอบมากๆ พอดีเราไม่มีช้อนชาเนาะ เราก็ใช้ประมาณแบบเกือบๆ1ช้อนโต๊ะเอานะ เราก็กะๆเอา นะคะ แล้วก็โรยลงไปบนอาหารได้เลย นี่ โอเค นั่งคอย โอเค กินได้ครับ โอ้โห โอ้โห เนี่ยดูความเร็ว ดูดิ กินเร็วมากอ่ะ คือซานต้าชอบมากไอ้น้ำมันตัวเนี้ย คือแบบจากปกติกินเร็วอยู่แล้วว่าก็เร็วไปอีกอ่ะ เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ให้อีกอ่ะ โอ้ยหมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า อ่ะกินน้ำมันปลาให้หมด เออเลียให้หมด โอเค เก่งมากค่ะซานต้า หมดแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าซานต้าบ้าคลั่งมาก เวลาโรยไอ้นี่ลงไปด้วยก็ยิ่งบ้าคลั่งเข้าไปใหญ่ เราจะมา ทำป๊อปคอร์นกินกันนะคะ เดี๋ยวดู Netflix ไปด้วย กินป๊อปคอร์นไปด้วยจ้า งานป๊อปคอร์นต้องมา ไหนๆที่นี่ก็มีไมโครเวฟแล้วนะคะ เราก็เลยคิดได้ว่า เออ ที่บ้านมีอันนี้อยู่ เลยเอามาเวฟกินซะเลยจ้า นี่นะคะป๊อปคอร์นของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปที่เต็นท์กัน
สำเร็จไหม
สำเร็จ สำเร็จกว่าที่บ้านอีก เพราะว่า
<laughs> แสดงว่าเปา
ที่บ้านเรามีปัญหาแล้วล่ะ
แสดงว่าเตาไมโครเวฟเขาดีกว่าเราอะดิ
นี่ ดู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 
เอ้ยดีอยู่
อยู่ไม่ไหม้ด้วยจ้า ปกติทำแล้วจะไหม้จ้า อันนี้แบบดีเลย เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะซานต้า วันนี้ห้ามกวนแม่นะ นอนนะ นอนด้วยกัน นอนด้วยกัน โอเคนะ Good night ครับ เธอไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ หลายรอบ สบายตัวขึ้นนะ ตรงนั้นมันลมดีกว่า
รู้ว่ามีกล้องจ้องอยู่ แอคทันที ค่ะก็สำหรับทริปนี้นะคะมา Camping หน้าร้อนนะคะ ก็ได้เรียนรู้แล้วว่ามันร้อนจริงๆนะคะทริปหน้านะคะซานต้าจะพาไป Camping ที่ไหนอีกก็ฝากกดติดตาม Santa Channel กันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย